ทุกคนดู list ตรงนี้แล้วก็กด pause เอาไว้นะครับเราเคยเจอความเชื่อเหล่านี้นะครับกี่ข้อแล้วเม้นเข้ามาข้างล่างโอเคข้อที่1นะครับเคยได้ยินว่าคาร์ดิโอตอนเช้าดีกว่าตอนเย็นนะครับ2คือเคยได้ยินว่าคาร์ดิโอตอนท้องว่าง fasted cardio เนี่ยเผาผลาญได้ดีกว่าหรือคาร์ดิโอโซน2แบบความเข้มข้นปานกลาง heart rate zone 2เนี่ยเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าแล้วอีกอันหนึ่งก็คือคาร์ดิโอเนี่ยต้องทำนานกว่า45นาทีถึงจะลดไขมันได้4ข้อนี้ pause วิดีโอนี้แล้วเม้นมาบอกกันหน่อยนะครับว่าเคยเจอกี่ข้อหรือว่าเคยเจอทุกข้อเลยครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เถียงกันในอินเทอร์เน็ตไม่รู้จักจบจากสิ้นผมเคยทำคอนเทนต์อธิบายไปแล้วก็ยังมีคนมาเถียงบอกว่าก็เห็นเทรนเนอร์เห็นหมอเขาแนะนำแบบนี้และมีหลักฐานยืนยันด้วยว่าต้องทำอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวเนี่ยครับจะมา Fitness Fact Check แล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาคาร์ดิโอแบบผิดวิธีครับก่อนจะเริ่มหัวข้อแรกนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมแชร์ไปให้คนที่เขายังเชื่อความเชื่อเหล่านี้ดูด้วยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยนะครับเราจะเอาวิทยาศาสตร์มาเล่าให้ฟังกันข้อแรกครับสิ่งที่ต้องรู้นะครับคือคนเราเนี่ยจริงๆไม่ต้องออกกำลังกายก็ลดไขมันได้นะครับเพราะจริงๆแล้วหลักการในการลดไขมันก็แค่ทำให้เกิด deficit หรือว่ากินให้น้อยกว่าใช้ซึ่งจะนอนเฉยๆก็สามารถลดไขมันได้แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะดีนะคือการนอนเฉยๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้เราไขมันลดได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจนะครับหรือว่าร่างกายของเราดีขึ้นการออกกำลังกายก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นครับทีนี้อย่าลืมนะครับว่าการคาร์ดิโอเนี่ยมีหลายรูปแบบคาร์ดิโอแต่รูปแบบเนี่ยนะครับก็มีประโยชน์ต่างกันผลของคาร์ดิโอไม่ได้มีแค่ว่าลดไขมันนะครับมันทำให้เราอึดขึ้นมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญมันช่วยให้เราอายุยืนขึ้นได้ด้วยครับแต่ที่ปัญหาของความรู้เรื่องของการคาร์ดิโอนะครับมันเกิดจากการเฮอร์ เพราะว่าสูตรคาร์ดิโอเนี่ยมันมีหลายสูตรแล้วมันถูกคิดค้นกันมาเรื่อยๆนะครับมีการค้นคว้าวิจัยกันมา 20 30 40 ปีเมื่อมีการคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยสื่ออินฟลูเอนเซอร์หมอหรือแม้กระทั่งโค้ชก็จะไปหางานวิจัยพวกนั้นมาแล้วอาจจะเอามาเล่าในแบบที่มันฟังดูน่าตื่นเต้นซึ่งบางครั้งนะครับพอเล่าไม่หมดมันก็เลยเกิดเป็นความเชื่อผิดๆขึ้นมาซึ่งไอ้ความเชื่อผิดๆเหล่านี้ครับมันเป็นความเชื่อที่บางครั้งเนี่ยนะครับมันอาจจะอิงอยู่พื้นฐานของความจริงก็ได้นะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้จริงที่สุดครับจริงที่สุดหมายความว่ามันมีหลายวิธีมากๆที่เราสามารถเลือกทำได้ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทำ45 นาทีเราไม่จำเป็นต้องทำโซน2ก็ได้เราไม่จำเป็นต้องไปทำตามสูตรต่างๆก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วการออกกำลังกายก็วนกลับมาที่เดิมคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิด deficit หรือเผาผลาญมากขึ้นหรือทำให้เราอายุยืนขึ้นแข็งแรงขึ้นซึ่งเราจะเลือกแบบไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลครับทีนี้นะครับก่อนจะมาทำลายความเชื่อด้วยงานวิจัยเนี่ยนะครับเอาแค่ตรรกะเบื้องต้นก็พอเคยได้ยินเขาบอกว่าต้องออกกำลังกายตอนเช้าคือมันไม่ใช่จะออกกำลังกายตอนเช้ากันได้หมดทุกคนเนี่ยครับบางคนเนี่ยตื่นสายหรือบางคนเนี่ยทำงานเริ่มเช้ามากจะให้ตื่นมาตี 3ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่ถูกไหมครับหรือบางคนบอกว่าต้องออกกำลังกาย45 นาทีให้นานกว่า45 นาทีถึงจะผอมได้แล้วคนที่ไม่มีเวลาทำไงครับยังมีอีกบางครั้งเนี่ยเราเคยได้ยินเขาบอกว่าต้อง fasted cardio ออกกำลังกายตอนท้องว่างแล้วถ้าเกิดว่าเราออกท้องว่างแล้วเราหน้ามืดอ่ะแล้วมันออกไม่ได้อ่ะนะครับบางครั้งนะครับเราไม่ได้สะดวกออกกำลังกายตอนท้องว่างเราสะดวกออกกำลังกายตอนเย็นหลังจากที่เรากินมื้อเย็นหรือกิน snack มาแล้วดังนั้นเนี่ยสูตรทุกอย่างที่มันเป็นสูตรตายตัวครับที่เราเคยได้ยินที่เขาบอกว่าพบว่าทำแบบนี้แล้วลดไขมันได้ดีที่สุดเนี่ยนะครับให้เราหนีให้ใกล้นะครับเพราะว่าไอ้สูตรแบบนี้เนี่ยเป็นที่มาที่ไปของความเชื่อแบบ binary thinking หรือความเชื่อแบบขาวและดำครับ ทีนี้สิ่งที่เป็นปัญหามาก ๆ เลยนะครับ คือไอ้สูตรพวกนี้มันดันมีงานวิจัยรับรองด้วย แต่ปัญหาคืองานวิจัยมันเก่ามาก มันตั้งต้นมาตั้งแต่ปีแบบ1990 พัน2000 ต้น ๆ มันมีการวิจัยที่พบว่าการออกกำลังกายบางชนิดเนี่ยนะครับมันสามารถทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีกว่า แต่ไอ้คำว่าเผาผลาญไขมันได้ดีกับการลดไขมันเนี่ยต้องเข้าใจนะครับมันไม่เหมือนกันศัพท์งานวิจัยนี่คนละคำกันเลยนะครับทีนี้สิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือว่าแล้วมีหลักฐานไหมที่บอกว่าเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ลดไขมันได้ มีเพียบเลยแปะลิงก์มันไม่ได้มีแค่งานวิจัยเดียวครับมันมากันเป็นตั้งเลยครับเกินกว่าที่สามารถเอามาขึ้นบนจอนี้ได้ แต่วันนี้ดึงมาให้2-3อัน เริ่มจากนี้ก่อนเราจะเคยได้ยินว่าออกกำลังกายเพื่อลดไขมันเนี่ยต้องออกโซน 2 ใช่ไหมออกนานๆ จะไปออกแบบ HIIT เข้มข้นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้ไขมัน ก็มีงานวิจัยของปี 2019 ซึ่งในปี 2019 นะครับมี meta analysis อันหนึ่งนะครับที่เอางานวิจัยประมาณ 786 งานมาคัดกรองแล้วก็หาข้อมูล เขาก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะคาร์ดิโอแบบ medium ก็คือแบบโซน 2 ปานกลาง หรือจะทำแบบ HIIT ก็คือแบบวิ่งเร็วสลับช้า หรือว่าทำ circuit training เนี่ยสุดท้ายมันก็ลดไขมันได้ทั้งคู่พูดง่ายๆครับว่ามันลดไขมันได้ผ่านการเผาผลาญพลังงาน ไม่ใช่การเผาผลาญไขมันครับยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่ยังเชื่อเรื่องการออกกำลังกายตอนท้องว่าง หรือต้องออกตอนเช้าต้องทำ fasting อยู่นะครับมีงานวิจัยของปี 2020 เป็นการทำ literature review คัดงานวิจัยมา 6,000 กว่างานเหลือแค่ 70 กว่างาน ซึ่งคัดเฉพาะที่น่าเชื่อถือเท่านั้น แล้วเขาพบว่าสุดท้ายเนี่ยการทำ fasting หรือออกท้องว่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวแปรที่ช่วย แต่สิ่งที่มันช่วยก็คือการที่เราควบคุมพลังงานเข้าต่างหากดังนั้นทั้ง 2 งานวิจัยทั้งปี 2019 2020 และมีอีกเป็นร้อยเลยครับที่พูดถึงเรื่องนี้คำเดียวกันก็คือว่าสุดท้ายมันกลับมาที่คำเดิมคือ deficit นะครับขอให้มีส่วนต่างที่เราเผาผลาญพลังงานเยอะแล้วกินพลังงานน้อยลง มันก็สามารถที่จะลดไขมันได้ ไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนก็ตาม จะไม่คาร์ดิโอเลยยังได้เลยครับหรือจะนอนเฉยๆยังได้เลย แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับจากการคาร์ดิโอเนี่ยมันก็ต่างกันนะทำให้อึดขึ้นอายุยืนขึ้น ซึ่งคำตอบของคลิปเนี่ยก็คือเราต้องเลือกคาร์ดิโอให้เหมาะกับเรา ไม่ใช่ไปเอาสูตรที่โค้ชคนนั้นคนนี้หรือว่าหมอคนนั้นคนนี้มาบอกแล้วสั่งให้เราทำว่าเอ้ยมันดีที่สุดนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้แล้วอยากได้ลึกกว่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่านงานวิจัยให้ฟังทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ไม่ต้องไปเสียตังค์อ่านเพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเอ้ยผมไปเอางานวิจัยมาจากไหนบอกเลยครับว่าต้องซื้อเดือนนึงเสียค่างานวิจัยเป็นหมื่นเลยนะก็มาเสียกับเราเดือนละ 80 บาทเท่านั้น หรือถ้าชอบลึกๆ แล้วมีเวิร์กช็อปด้วยก็เดือนละ 400 กว่าบาทกดลิงก์เข้ามาได้เลยหรือทักถามแอดมินได้เลยนะครับ spoil นิดนึงแล้วกันสำหรับ supporter สัปดาห์นี้นะครับเราจะเอางานวิจัยเนี่ยมาอ่านแบบลึกๆให้ฟังสงสัยไหมว่าเขาทำงานวิจัยนี้กี่คนแล้วมันมี bug ตรงไหนบ้าง และที่สำคัญเนี่ยคนแบบไหนล่ะที่เหมาะกับการออกกำลังกายตอนท้องว่าง มันต้องคุยกันลึกกว่านี้กด supporter เข้ามาได้เลยครับโอเค วันนี้หวังว่าจะได้ความรู้นะครับก็อย่าลืมแชร์แล้วก็พาเราไปล้าน sub ด้วยนะครับถ้าเราล้าน sub เนี่ยอยากให้เราทำคอนเทนต์แนวไหน ชอบฟาดฟาดงานวิจัยแบบนี้ก็เม้นต์มาบอกกันได้นะครับขอกำลังใจหน่อยเพราะว่าปีหน้าเราน่าจะขึ้นล้าน sub แล้วก็เตรียมนะครับเปลี่ยนเป็นโล่ทองนะฮะโอเคไว้พบกันใหม่กับ Fitness Fact Check episode หน้าครับ
I'm not a doctor, but I think I might be able to help.